ค่ะคุณพี่วันคุณตี้นะคะ
โทรหาไผแต่เช้าเนาะ อ้ายข้อย
อีอาร์ต
โทรหาพี่ออด โอ้เป็นห่วงเพื่อน โทรหาเพื่อน
เนี่ย
เอ้าบ่รับสายบัดทีนี้
ไปไหนหรือเปล่านะ
อืม พี่นกนะครับมาถึง แต่งตัวอินดี้แท้มื้อนี้ อุ้ย
อินดี้
ใส่เกือบแบบ เท่ไอ้ไปใส่มื้อนี้ พี่ไปใส่
ไอ้ไอ้ใส
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยเมื่อยค่ะสรุปค่ะคุณบดัน
แต่งตัวเท่อะ โทรหาไปเลยอะ
อีอาร์ต
มาไอวีออด อืม มารับสายเนาะไอวีออดอยู่ใส่เนาะ
ไอ้นอนอยู่หุ่นวะ
อืม หนาวบ่ปกติเรามาแต่เช้าเด้อ ลองโทรเบอร์โทรเราเด้อ
อีอาร์ตโหไล่เนี่ย
บ่โทรโทรเธอเราปิดเน็ตเด้ ลองโทรเบอร์โทรเราเบิ่งดู อยู่ไสเนาะไอวีออดอยู่ไสเนาะวันนี้เนาะบ่รับสาย บ่รับสายซ้ำบัดทีนี้ เดี๋ยวมีเบอร์แล้วเบอร์อยู่คือนี่
ไอ้ไอ้ไอ้อืมโอ้โห
อืม นั่นคือโทรโทรหาไอ้วีออดคิดฮอดเราบ่หรือเป็นห่วงเรา เป็นห่วง
เป็นห้อง
บ่มาเทื่อ ปกติเนี่ยมาแล้วบ่นัดนัดกันบ่นี่ นัดกันมาแต่เช้าบ่นี่
ไอ้นัด
คือแต่งตัวแปลกๆบ่นี่ เอาทุกคนไปดูทุกคนดู ดูตอนเช้านะ คือแต่งตัวแปลกๆมาคือแต่งตัวเท่แต่งตัวหล่อนะ เอ๊ะอย่า มีหม่องไปกันบ่ นัดผู้สาวไว้กันบ่
ยายนัดเลย
บ่ไอ้คือแต่งตัวแปลกๆอืมแต่งตัวเท่ได้มัน เกงขาสั้นใส่เกือบปกติใส่เกือบแตะมา แต่มื้อนี้ใส่เกือบแบบอ่าผ้าใบมา
สายเลือด
เออ โอ้ แต่งตัวก่อนครับ พี่ ดีเดย์มาแล้ว กำลังขัด แต่งตัวหล่อ แปลกๆมานี่ ใส่หมวกพร้อม หนาว หมูยอมมาทีเหนียว มาลุ้นกันครับว่าจะรับไหม ลุ้นกันนะครับจะ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
อืม อืม อืมมาหลับเนาะมาทีนี้ อืม
ติดปิดนะติดปิด
นี่อยู่แต่บ่หลับตาย มาอาบน้ำบ่หรือขับรถอยู่
มันให้อันนั้นเหรอ
อืมไปอาบน้ำอยู่
ฟังว่างว่างว่าง
วางก่อนนะ เฮ้ยมาหลับตายซ้ำยังในกระเป๋านี่ไอ้ ยังนี่ ยังในกระเป๋าไพ่กระเป๋าที่อีกโอ้ เต็มยศ เต็มยศเลย มียังไงในกระเป๋าเนี่ย โทรศัพท์แต่มีเงินในบัตรได้บ้างนะเงินในบัตรนี่ ปล้นนี่คือการปล้น นี่เงินโอ้ยโอ้ยคือยังนี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าโอ้ร้อยหนึ่งหมดได้นี่
พัน
ฮะ
พัน
มีพันหนึ่ง
สองพัน
สองพันโอ้ โอ้ เฮ้ย <laughs> เหรียญ โอ้พกเงินพร้อมนะ ไอ้เหรียญให้เบี้ยแรกแล้วมั้งล่ะ โอ้ พกเงินพร้อมสิไปใส่ สิไปใส่พกเงินพร้อมนี่ มีแผนได้นี่เห็นว่า เห็นว่าเออ มีแผน มีแผนได้นี่ เงินเหรียญกันมีนี่อือหือ เดี๋ยวจะมาเหรียญ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดสิบบาทเงินเหรียญนะ โทรศัพท์กับสามเครื่อง
ที่เห็น
ขันไปใส่น้องมานี่ ยังมาบอกเลยนี่ไปใส่ง่ายเอาถามดิเอาไปใส่เอามาเนี่ย
ฮะ
นัดนัดนัดให้ไว้เอามานี่
ได้ได้นัดเธอ
มาคือแต่งตัวแปลกๆเอามานี่คือแต่งตัวรอเอา เอา แต่งตัวรอพร้อมพกเงินหลายพร้อมมือนี่ โทรหาไอวีออดพร้อมมือนี่ แปลกนะเนี่ย ต้องมีหม่องไปอยู่วะต้องนัดผู้สาวไว้แน่นอนเลย
น่าที่ใส่
เอาไอ้นัดผู้สาวอยู่ใส่สาว
เดี๋ยวนี้
เอาคือ ว่ามันแปลกๆปกติบ่ค่อยแต่งตัวรอปานนี้นะ แต่มันนี่แปลกนะ เอ็ม วี ไว้ถ่ายมื้อนี้ เออขากล้อง ไลฟ์สดหรือว่าไอ้มื้อนี้
อืม
ยังบ่ไลฟ์เลย เนี่ย เฮ้ย มึงขึ้นมากรีดยางไว้
อืม
บ่ได้ไป
พักพัก
แต่ว่าไปมื้อแรกเนี่ยบ่ มื้อแรกนี่ไปบ่ ตีหนึ่ง โอเคมื้อแรกมามื้อแรกนี่ มื้อแรกแวะห้องกันเด้อ
เออ
สิลองไปนำเบิ่ง มื้อแรกนี่ อืม นี่ครับนี่ เตรียมอุปกรณ์นะฮะเตรียมทำงานโอ้น่ะโอ้เราเก็บอย่างดีเลยพี่น้อง บ่เอาหัวบ่มีบ่หัวนั่นนะ
พูดไม่เพื่อน
อืม จะรุดได้แบบนี้อย่ามันรุด มันโทรศัพท์รุดไป เตรียมตัวทำงานโทรหาเพื่อนไม่รับนะครับตอนนี้ <laughs> โทรหาหมู่โทรหาหมู่หมู่มารับสาย อ่า เอา เรื่องกันทีนี้ ใส่ลงไปปุ๊บ อืม อันแน่อันแน่อันแน่ แปลกไม่ก็ยังแปลกๆก็ยังสงสัยอยู่ ใช่ไหมครับพี่ฟี เอฟ ซี ทุกคนเบียร์คิดว่า หลายๆคนก็ยังสงสัยเหมือนเบียร์นะวันนี้พี่นกแปลกๆนะเนี่ย แปลกๆนะเนี่ยวันนี้
ยังไม่ครบแปดนาทีเลยเนี่ย
อืม แปลกๆเอ้ยแล้วแต่งตัวแปลกๆมาเนี่ย แต่งตัวรอๆแปลกๆมาเนี่ย แล้วก็มีเงินด้วยนี่
ความรักนะ
แน่ เอ้ยอะไรงออะไรมีความรักเลยนี่ เห็นบ่
ถ้าใครที่ดูแลตัวเองดีขึ้นน่ะแสดงว่ามีความรัก
นี่แมนบ่แมนบ่
แม่น
ซุ่มนะซุ่มนะบ่บอกน้องบ่บอกนุ่งเลย
เสียสุม
เออ เอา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 เก็บความสงสัยไว้นี่แหละ แล้วสิจอกเบิ่ง <laughs> เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเบียร์ไปอาบน้ำก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้การรับชมนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วเราไปแล้ว